ต้องขอบคุณพี่ชาคริตมากๆที่เป็น partner ที่ดีกับผมและเป็นเหมือนอาจารย์คนหนึ่งครับไม่มีครับอัพค่าตัว <laughs> ไม่มีเลยจ้างได้ครับไม่แพงแน่นอน
มีบทไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อไม่เอาทนายแล้ว <laughs> แฟนคลับที่ได้ยินมาอาจจะอยากได้ยินแบบไม่เอาผู้ชายอบอุ่นแล้วอาจจะเป็น bad boy แต่อันนี้ก็คืออยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ใหญ่ดีกว่าครับ
ขณะที่กระแสละครเรื่องสงครามสมรสเรตติ้งดีจนพระเอกหนุ่มตรีภรภัทร ศรีขจรเดชา ถึงกับยิ้มแก้มปริพร้อมกล่าวขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงผลักดันให้ตนได้พัฒนาการแสดงขึ้นมาอีกขั้น โดยเฉพาะพระเอกรุ่นพี่ชาคริตแย้มนามที่ยกให้เป็นอาจารย์คนหนึ่ง แต่เมื่อเริ่มเป็นพระเอกดาวเด่นในวงการก็เริ่มมีข่าวเมาส์ตามมาติดๆว่าหนุ่มตรีอัพค่าตัวซะแล้ว เอ้า เรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงยังไง ไปฟังจากปากหนุ่มตรีกันดีกว่าค่ะ
กระแสละครมาแรงมาก
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็อย่างที่ทุกคนตั้งใจครับผมว่าก็เป็นอะไรที่เรา คาดไม่ถึงอยู่แล้วเพราะทุกครั้งที่เราทำงานหรือผมเองทำงานเราก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ สำหรับกระแสตอบรับที่ดีแล้วก็เป็นแรงผลักดันเป็นแรงใจให้กับพวกเรานักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนครับต้องขอบคุณมากสำหรับแฟนๆสงครามสมรสด้วยครับ
เราได้ดู feedback จากแฟนๆบ้างไหม
ก็ดูครับส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ครับคุณแม่ดูแล้วคุณแม่บอกครับคุณแม่ชอบเป็นเหมือนชอบอ่านคอมเมนต์ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเองอาจจะไม่ได้ค่อยอ่านบ้างมีเวลาถึงจะได้อ่านแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่อ่านครับขอบคุณมากครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณ acting coach ดีกว่าขอบคุณพี่สันขอบคุณคุณครูแอลอะไรอย่างเงี้ยที่เราสอนและบ่มเราขอบคุณพี่แอฟที่เป็น partner ที่ดีขอบคุณพี่ชาคริตที่ช่วยรังสรรค์ให้มันออกมาอย่างนี้ถ้าซีนนั้นถ้าทุกคนดูในศาลที่เราปะทะคารมกับพี่คริตถ้า คือมันเป็นการรับส่งครับเราไม่สามารถเล่นคนเดียวได้อยู่แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ชาคริตมากๆที่เป็น partner ที่ดีกับผมและเป็นเหมือนอาจารย์คนหนึ่งครับ ก็เดือนหนึ่งครับในการอ่านบทจริงๆอ่านบทจริงๆคืออ่านซ้ำๆทำซ้ำๆในการฝึกไปเรื่อยๆอ่านซ้ำๆไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าใจกับสิ่งที่เรากำลังจะพูดความต้องการคืออะไรพูดแทนคุณบัวบงกชหรือว่าพูดแทน ผู้หญิงทุกคนดีกว่าบนโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือในณขนาดนั้นคือเราพูดแทนตัวละครคือบัวบงกชครับ
แอบกดดันไหมคะเพราะว่าแต่ละคนก็คือมากฝี
กดดันมากๆครับกดดันมากๆคือเราต้องพร้อมตลอดเวลาดีกว่าคืออาจจะตอนเขาเรียกว่าอะไรตอน blocking ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก่อนจะวางกล้องก็เล่นกันแบบสบายการต่อบทอะไรแต่พอ5 4 3 2มาทุกคนไม่มีใครยอมใครเลยครับแม้กระทั่งรุ่นโตยันรุ่นกลางยันรุ่นเด็ก แม้กระทั่งเด็กน้องเจ้าคุณน้องมะลิสองคนก็ไม่แพ้ใครเลยครับ
กระแสจิ้นก็เริ่มมาละเห็นบ้างหรือยัง
ก็ นิดนิดหน่อยหน่อยๆหรือเปล่าครับก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับอย่างถ้าทุกคนดูตอน 6 ล่าสุดไป มันก็อาจจะมีสอดแทรกเข้ามาบ้าง แต่ถ้าเป็นตัวอย่างในตอน 7 ทุกคนอาจจะเห็นอะไรบ้างว่าแบบแบมแบมอะไรอย่างงี้ว่า อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ตัวละครสองตัวมันไม่ได้จีบกันแต่มันเป็นการที่แบบรักกันโดยเป็นห่วงเป็นใยแล้วมันพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเองดีกว่าครับ
เกรงไหมเพราะต้องเข้ากับแอม
เกรงทุกครั้งครับอย่างที่บอกทุกครั้งเลยว่าเกรงมากๆแต่ว่าตอนนี้คือดีขึ้นแล้วครับเพราะงานปิดกล้องที่เราไปเลี้ยงกันแล้วก็คือมันก็แบบทุกอย่างที่เราทำมาหลายๆเดือนทุกอย่างที่เราฝึกซ้อมกันมาทุกอย่างที่เราผ่านอุปสรรคกันมามันก็สามารถเสร็จสิ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วบวกกับแฟนๆผลตอบรับที่มันดีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก ใจฟูกันดีกว่าครับทุกคนใจฟูครับ
แต่ข่าวมาว่าเหมือนเราแบบอัพค่าตัว
ไม่มีครับเอาค่าตัว <laughs> ไม่มีเลยจ้างได้ครับไม่แพงแน่นอน
ก็เรียกว่ายังอยู่ในเรทปกติ
ในเรทปกติแน่นอนครับไม่มีอัพค่าตัวอย่างผมเพิ่งได้ยินนะเนี่ย
เออ
จริงปะเนี่ย จริงเหรอ
หรือมีคิดไหมคะอยากเริ่มอัพ
ก็ไม่คิดนะครับผมว่าอยู่ที่งานมากกว่าถ้าเราทำงานเยอะมันก็คือราคานั้นเราว่าผมแค่รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วราคาไหนเท่าไหนก็ได้แต่เราทำเต็มที่ทำด้วยใจคือทุกงานอย่างงานละครอย่างเงี้ยเราตั้งใจทำเพราะว่าถ้ามันไม่ดีจริงเราก็จะไม่ทำเราก็ทำให้มันออกมาให้ดีที่สุดให้คุณผู้ชมได้เห็นในสิ่งที่ดีที่สุดครับ
อย่างนี้มันมีข่าวมาเรากลัวคนจะเข้าใจผิดนะคะ
ไม่กลัวครับไม่ใช่ความจริงครับ
เออ
จ้างได้ปกติครับจ้างได้ปกติครับ
อยากมีบทไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อไม่เอาทนายแล้ว <laughs> อะไรก็ได้ดีกว่าผมว่าท้าทายดีกว่าคนแควนอาจจะอยากเห็นแบบก็คือแฟนคลับที่ได้ยินมาอาจจะอยากได้ยินแบบไม่เอาผู้ชายอบอุ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเรา อาจจะเป็นแบดบอยแต่อันนี้ก็คืออยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ใหญ่ดีกว่าครับจริงๆแล้วผมบททุกผมที่ผมได้รับคือ มันไม่เหมือนกันทุกบทหรอกแต่คือคำว่าพระเอกคือพระเอกแต่สิ่งที่เราเป็น challenge อย่างหนึ่งที่เราต้องหามันคือความท้าทายของตัวละครมากกว่าเราจะทำยังไงให้มันต่างไปทำยังไงให้เราเล่นแล้วสนุกทำยังไงให้เล่นแล้วเราไม่เคยเจอความรู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คนเขาชอบเราในบทบาททนาย
หวังใจว่าจะชอบมากกว่านี้ครับเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นจริงๆคือตอน6ทุกคนว่าเข้มแล้วผมรับรองว่ามันจะเข้มมากกว่านี้แน่นอนครับแล้วก็จะได้เห็นเคมีใหม่ๆจะได้เห็นอารมณ์ใหม่ๆแล้วก็จะได้เห็นแววของเด็กๆใหม่ๆด้วยน้องเล็กๆที่คุณผู้ชมอาจจะยังคาดไม่ถึงว่าเขาทำได้มากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกยังไงรู้สึกดีใจเราเองก็ ไม่เคยได้เรตติ้งตอน6ในชีวิตของนักแสดงได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจปลาบปลื้ม appreciate กับทุกๆคนกับแฟนๆแล้วก็มีผลตอบรับที่มาดีแล้วก็มี feedback ที่ดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจแทนช่องเลยดีใจแทนพี่บอยดีใจแทนพี่ป้อนดีใจแทนครูแอลดีใจแทนผู้กำกับคนเขียนบทนักแสดงทุกคนเราดีใจกันจริงๆอย่างที่บอกไปเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้เราจะได้หรือไม่ได้เรื่องนี้จะได้หรือมาหรือไม่มามันไม่มีสูตรตายตัวสำหรับการเล่นละครอยู่แล้วครับก็แค่ทุกคนได้อรรถรสได้สนุกแล้วก็เชื่อไปกับเราได้ความรู้ด้วยบวกกับได้ความรู้เนี่ยผมรู้สึกว่าคนอย่างเราสามารถทำให้คนแบบอินแล้วก็ได้ความรู้เรื่องกฎหมายได้แค่นี้เราก็รู้สึกภูมิใจและ appreciate กับตัวเราแล้วครับ